สวัสดีนะทุกคน จำได้ไหมที่บอกว่าจะแจกเออป้ายฮาร่าเนี่ย อันนี้มาเฉลยกันนะ ว่าวันนั้นถามไปว่าพี่กินน้ำยี่ห้ออะไร เออ พี่ก็ มันก็เป็นน้ำจริงๆ นี่เลย น้ำโลตัส ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าแบบสาขาที่พี่ เอ่อขายของอยู่นะ มันจะเป็นแรงเลอร์หรือฮาร่าอะไรพวกเนี้ย เออ ก็สินค้าก็จะมาจากที่นั่นเป็นหลัก เออ ส่วนมากก็ได้ได้แวะเข้าไปบ่อย แล้วก็ก็มีอยู่ว่ากระบะที่ลงสินค้า เออประเภทอื่นด้วย ก็เราต้องเข้าโลตัสประจำอ่ะ เออ เราก็ซื้อของน้ำของโลตัสมากินนะ อืม ไม่มีใครตอบถูกเลย ไม่เป็นไร ก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ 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 โอเค เอาแบบนี้ วันนี้จะแจกแบบนี้นะกางเกงอูซี่ตัวหนึ่งนะ อูซี่เนี่ยเอวสามสิบนะ เออ เขาก็จะแถมอันนี้มาให้ด้วย เห็นปะเป็นกระเป๋านะ เออสำหรับตัวอูซี่นะ แล้วก็ใครตอบถูกเยอะขนาดไหน เนี่ย พี่ให้หมดอ่ะ เออ เออ ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงใครใครตอบถูกนะ เอามามาดูคำถาม เดี๋ยวใบ้ให้ฟังนะ พี่ได้มาใหม่หนึ่งตัว เป็นฮาร่าสิบสี่ออนครึ่งผ้าแข็งนะสิบสี่ออนครึ่งผ้าแข็ง เออเป็นริมแดง อยากจะถามว่ารหัสอะไร เอาแค่เลขสองตัวท้ายก็ได้ปกติแล้วฮาร่าเนี่ยก็จะมีขึ้น เอช เอ็ม อาร์ หนึ่ง เอช เอ็ม เอส หนึ่ง อะไรพวกนั้นไม่ต้องตอบก็ได้ แล้วเขาจะมีแบบว่า เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย อืม ตอบแค่เลขท้ายสองตัวก็ได้ว่า มันมันรุ่นเนี้ยมันมันมันคือรุ่นอะไร เพิ่งออกมานะ ไป search ข้อมูลเอาง่ายดี เออ ว่าก็ลองตอบเดาๆดูกันนะ ง่าย โอเค ประมาณนี้นะ